วันนี้นะครับเราจะมา รีวิวแอปที่เราอัดวิดีโอนะฮะ มาเลย ไป store นะฮะ เข้า store แล้วเขียนว่าตามผมนะครับ S C R E E N R E C D E R เดี๋ยว no root ด้วยฮะ no root ไม่ต้องลากเลยครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ตัวนี้นะนะ ก็กดติดตั้ง แค่นี้ครับ ครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ผมนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ channel ผม ผมเพิ่งจะลงวิดีโอแรก เดี๋ยว วิดีโอเป็นเกมก็จะมานะ ก็ channel channel อืม ก็มีจะมีการพากย์มวยปล้ำ เดี๋ยวผมเปิดเลยดู อะไร หมาที่โชคดีที่สุด สงสารนะครับ มันโชคดีจังหมา อยู่คนเดียว ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้น้องหมาตัวนี้ ผมไม่ได้จบครับ แล้วปิดคลิป คือใครไม่เคยดูครับ สงสารไหมครับสงสารไหมครับ เห็นไหมครับ อยากดูแบบคลิปเต็มๆว่า ผมไม่ได้ดูครับเนี่ย ก็จบลงแล้วครับ ผมจะเซอร์ไพรส์ อะไรเนี่ยจะให้ดูเลยนะจะให้ฟังเพลงแรนดี้ออตันครับ ผมชอบนักมวยปล้ำในดวงใจมากแรนดี้ออตัน เพลงแรนดี้ออตัน เดี๋ยวจะให้ฟังทั้งวัน เอา ตอนนี้เพลงนานแล้วครับ Burn in my life ว่าไฟลุกไหม้ เพลงของไฟลุกไหม้ อืม เพลง ชื่อเพลง The Voice
I hear voices in my head, they counsel me, they understand, they talk to me.
Voice รู้ยังครับจอห์นซีน่ายังไม่ตายครับ ในปัจจุบัน นี้ยังเห็นอยู่เลย เนี่ยเปิดให้ดู ในปัจจุบันนี้ยังเห็นอยู่เลย ยังไม่ตาย ดูครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม สองพันสิบหกนะครับอันนี้
แบรนด์เชียร์คนไทยสู่ทุกจุดหมายระดับโลกดื่มแบรนด์ทุกวัน
โหโฆษณาอะไรมาเนี่ย รอบสองศูนย์หนึ่งหกสองพันสิบหกอ่ะ
Everybody, everybody asks me, hey,
เนี่ยเห็นไหมนะ
when are you moving over? And that just fuels me to get stronger, faster, and hone my craft more.
ใครบอก ตายไม่ไม่ต้องเชื่อเลย
And people have moments,
ก่อนจะลาผม
moments that last.
จะมารีวิวเกมนะ Roblox ครับ ก่อนจากลากันบอกเลยคลิปนี้ยาว ก็ชื่อตัวผมครับ SuccessfulOrton หนึ่งสองสาม นะครับ ผมทิ้งลิงก์ชื่อไว้ครับ ถ้าอยากเล่นกับผมแอดมาได้ครับ SuccessfulOrton หนึ่งสองสาม จบคลิปเพียงเท่านี้